สวัสดีค่ะคุณครูนะคะ ชื่อชัชลัยบุญทารมนะคะ เป็นครูแผนกวิชาช่างไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะคะ วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตรดิตถ์ค่ะ สำหรับโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยนะคะ ก็ได้ ส่งโครงการเข้าร่วมประกวดนะคะ ตั้งแต่ปีที่สิบนะคะ ส่งเข้าร่วมเรื่อยมานะคะ ปีที่สิบส่งไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้รับ ไม่ได้รับ การคัดเลือกนะคะ แต่ก็มีพี่ทีมงานนะคะ สนใจแล้วก็ มา ร่วม ทำโครงการร่วมกันนะคะ ก็คือเราไปทำไปติดโซลาร์เซลล์นะคะ ให้กับชุมชนประมงบ้านปากนายนะคะ เหมือนไปพัฒนาระบบไฟฟ้าที่แพนะคะ ก็คือ เป็นแพอยู่บนน้ำนะคะ ไม่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงเนาะไม่มีเสาไฟ แล้วก็ไปติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้กับ ชุมชนประมงนะคะจำนวนสองหลังคาเรือนนะคะสำหรับปีถัดมานะคะ ก็เป็นปีที่สิบสามก็เป็นโครงการที่นอนหลอดนะคะ ร่วมแรงรวมหลอดลดแผลกดทับเพื่อผู้ป่วยติดเตียงนะคะ โครงการนี้ก็ได้รับการคัดเลือกนะคะ เป็นหนึ่งใน ที่ได้หนึ่งโครงการนะคะ ที่ได้รับคัดเลือกแล้วก็ได้ ทุนสนับสนุนนำมาใช้ ใช้งานจริงๆนะคะ ได้ทำที่นอนจริงๆทำให้ผู้ป่วยติดเตียงจริงๆนะคะ แล้วก็ได้ รับการสนับสนุนโครงการนะคะ จาก มูลนิธิ Workpoint ด้วยค่ะ แล้วก็โครงการ ล่าสุดนะคะที่ได้รับการคัดเลือกก็คือโครงการ ยู ที ที Smart Health นะคะ เป็นโครงการเป็นแอปพลิเคชันนะคะ ที่สำหรับประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ รวมเบอร์ รวมลิงก์ รวมสถานที่ต่างๆที่สำคัญในจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยว เบอร์ฉุกเฉิน เบอร์โรงพยาบาลโรงเรียนต่างๆนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหานะคะ แล้วก็ได้ทำการพัฒนาทุกๆหกเดือนนะคะ พัฒนาแอปพลิเคชันของเราทุกๆหกเดือนค่ะ ก็ประทับใจที่สุดก็คือโครงการที่นอนหลอดค่ะ เพราะว่าได้ไป ช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจริงๆนะคะ ผู้ป่วยติดเตียงเราได้ไปมอบทำที่นอนหลอด นะคะ แล้วก็ไปมอบให้กับผู้ป่วย ผู้ป่วยได้ใช้งานจริง แล้วก็ เหมือนกับ พัฒนาคุณภาพชีวิตเขาให้ดีขึ้น การเป็นแผลกดทับก็ลดลง การเป็นอยู่ของเขาก็ดีขึ้นค่ะ ก็คือถ้าพูดให้เห็นภาพเลยก็จะเป็นโครงการที่นอนหลอดค่ะ เพราะว่าโครงการ ยู ที ที Smart Health ก็คือเราไม่ได้ลงพื้นที่เนาะ เพราะว่าอาจจะเป็นการติดด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ โครงการที่นอนหลอดก็คือน้องๆมีการพัฒนาคือพอได้รับรางวัลปุ๊บน้องๆก็ดีใจส่วนหนึ่งแล้วค่ะ แต่ เราต้องลงมือทำจริงก็คือไปศึกษาปัญหาของผู้ป่วยจริงๆไปลงพื้นที่จริงๆเห็นสภาพความเป็นอยู่ของผู้ป่วยจริงๆค่ะ เขาก็เกิดจิตสาธารณะเขาอยากช่วยผู้ป่วยหรือช่วยบุคคลเหล่านี้ค่ะให้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นเกิดจิตอาสาภาย ภายในตัวตนเองแล้วก็เกิดการ รักถิ่นฐานบ้านเกิดมากขึ้นค่ะ ท่านผู้ว่าของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะได้เข้าร่วม มาเป็นประธานแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับนักศึกษานะคะกับอสมด้วย ญาติผู้ป่วยด้วยนะคะรวมไปถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลด้วยเนี่ยก็คือมันได้ประโยชน์ค่ะแล้วก็ คือ ประชาชนในจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะเราเรานำอสมเข้ามาทุกทุกอำเภอค่ะผู้ว่าท่านเล็งเห็นความสำคัญนะคะของประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์อาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะเพราะว่าผู้ป่วยติดเตียงไม่ไม่ได้มีกันอ่าไม่ได้มีเยอะใช่ไหมคะแต่ท่านก็ให้ความสำคัญค่ะ โครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่สิบสี่นะคะก็อยากเชิญชวนทางสถานศึกษานะคะคณะครูน้องๆเยาวชนนะคะที่มีความสนใจในด้านจิตสาธารณะนะคะมาร่วมส่งโครงการเข้าประกวดกันเยอะๆนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะคือ เราตั้งใจทำเรา แสดงจุดประสงค์ให้ชัดเจนค่ะว่าเราต้องการทำอะไร ต้องการทำแบบไหนไม่ต้องกลัวค่ะเดี๋ยว พี่ๆเป็นกันเองคณะกรรมการก็ให้คำแนะนำดีนะคะดีมากช่วยแนะนำช่วยชี้แนะแนวทางต่างๆนะคะ สำหรับพี่ๆทีมงานก็มีอะไรก็สามารถปรึกษาหลังไมค์ได้คือเป็นกันเองค่ะ ทำให้เราไม่รู้สึกว่า เหมือนเหมือนต้องส่งโครงการเพื่อการแข่งขันอย่างเดียวอะค่ะ ร่วมคิดร่วมทำสร้างสรรค์สังคมไทย ช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะ